สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเราจะเห็นนะครับว่าอินเดียเนี่ยวางยุทธศาสตร์นะครับความเป็นกลางนะครับซึ่งก็ได้ประโยชน์ดีนะครับเพราะว่าสามารถที่จะรับผลประโยชน์นะจากทั้งสองฝ่ายได้เลยนะครับนะเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีอีกกี่ชาตินะครับที่กำลังดำเนินรอยตามนะครับและประเทศไทยเนี่ยนะควรจะวางตัวหรือว่าดูแบบอย่างจากอินเดียหรือไม่นะครับอย่างไรนะครับจะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียนะครับกับชาติที่กำลังเป็นคู่ปฏิปักษ์กันนะแข่งขันกันอยู่ในการช่วงชิงระเบียบโลกเนี่ย นะดีนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝั่งนะรัสเซียจีนนะเพราะว่าอินเดียก็ปรากฏตัวนะครับอยู่ในกลุ่ม บริกส์ นะครับกลุ่มที่กำลังพังงาดขึ้นมานะเป็นกลุ่มเศรษฐกิจนะที่รวมเอาขณะนี้สิบเอ็ดชาติแล้วนะครับนะก็ประชากรประมาณ สามจุดเจ็ด พันล้านคนนะครับครึ่งหนึ่งอ่ะของโลกนะครับแล้วก็มีการใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการซื้อขายกันนะก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งของดอลลาร์ก็ไม่ผิดนะครับในกันเองเนี่ยนะดินอินเดียก็ไปปรากฏนะความใกล้ชิดนะครับกับทางฝากฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง นะนั่นก็คือทางตะวันตกนะที่นำโดยสหรัฐนะครับจากภาพข่าวต่างๆจากการที่แวะไปเยือนทำเนียบขาวของสหรัฐนะครับรวมถึงการประชุมนะกลุ่ม จี ยี่สิบ นะครับที่รวบรวมนะทางฝากฝั่งของชาติตะวันตกนะจำนวนหนึ่งแล้วก็ทางฝากฝั่งตะวันออกอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งอินเดียนะครับก็สามารถวางตัวเป็นกลางได้ นะสามารถมีถ้อยแถลงร่วมนะครับที่ เรียกว่าเกิดขึ้นได้นะซึ่งต่างจากที่บาหลีนะครับในปีที่แล้วเพราะอินเดียสามารถที่จะสร้างถ้อยแถลงร่วมที่ทั้งทางตะวันตก แล้วก็ทางรัสเซียเนี่ยยอมรับนะครับทางจีนก็โอเคด้วย มันการวางความเป็นกลางความสมดุลเนี่ยนะครับทำให้อินเดียสามารถรับผลประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายได้เลยนะครับ นะถ้าเราเห็นแล้วนะครับว่าอินเดียนะปรากฏ นะครับทั้งฝากฝั่ง นะทางตะวันออกนะ ความสนิทชิดเชื้อกับทางรัสเซียนะการสามารถร่วมกลุ่มกับจีนได้นะทั้งที่มีความขัดแย้งนะทางด้านพรมแดนนะครับสามารถเข้าร่วมกลุ่ม บริกส์ ได้ในกันเองเนี่ยนะก็ไปอยู่ในกลุ่มนะความสัมพันธ์ทางการอาหารนะกับทางตะวันออกก็ได้นะครับ ไปทางตะวันตกก็ได้นะตามข่าวที่เกิดปรากฏนะครับคือทุกที่อะที่เป็นเวทีโลกนะครับอินเดียนี่ไปเกิดปรากฏหมดเลยนะไปปรากฏแล้วก็ไม่ขัดแย้งกับใครด้วยนะ พูดง่ายๆก็คือสามารถเข้าร่วมกับทุกกลุ่มนะโดยไม่ขัดแย้งกับใครเลยนะกลุ่มตะวันออกก็อยู่ได้กลุ่มตะวันตกก็อยู่ได้นะกลุ่มความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจก็อยู่ได้กลุ่มความสัมพันธ์ทางการอาหารก็อยู่ได้นะครับอย่างกลุ่ม เอส ซี โอ เนี่ยนะเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization นะครับองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ก็อยู่ได้นะซึ่งมารวมฝากฝั่งกับทางรัสเซียนะกับจีนนะครับดังนั้นเองเนี่ยไปทางฝากฝั่งนะตะวันตก นะมาทาง แปซิฟิกก็อยู่ได้นะครับ อย่างเข้าไปร่วมกับกลุ่มควอดอย่างเงี้ยนะ ไปร่วมกับกลุ่มที่นะเป็นปฏิปักษ์นะกับทางด้านจีนกับรัสเซียนะอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างออสเตรเลียในสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปอยู่ได้นะครับ เป็นกลุ่มควอดนะพูดง่ายคืออยู่ได้หมดเลย เป็นมิตรกับทุกฝ่าย อ่านี่ครับน่าสนใจนะครับ ยุทธศาสตร์ของอินเดียนะครับ ก็คือการวางความเป็นกลางนั่นเอง พูดง่ายคือไม่ขัดแย้งกับชาติใดนะใครอยากเข้ามานี่เราไม่ขัดแย้งนะเราเน้นความเป็นกลาง เป็นมิตรกับเป็นกลางเท่านั้น เราจะไม่เป็นศัตรู เราจะไม่สร้างความขัดแย้ง เราจึงเห็นการปรากฏของอินเดียในแทบทุกเวทีโลกเลย นะทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก นะครับจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าได้ประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ นี่คืออินเดียนะครับ นี่ของจริงผู้ที่เล่นการเมืองระดับโลกของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนี้เรามองเห็นแล้วครับว่าอีกหลายชาตินะครับที่กำลังดำเนินรอยตามอินเดียอยู่เหมือนกัน นะถ้าเรามองเห็นนะครับ อย่างในกลุ่ม บริกส์ ที่เรามองเห็น อย่างในกลุ่ม โอเปก Plus ที่เรามองเห็นนะครับ อย่างเช่น ซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะกำลังนะเล่นบทบาทเดียวกับอินเดียนะครับ คือไม่เป็นศัตรูกับทั้งสองฝั่งเลย ทั้งตะวันตกตะวันออก ได้รับประโยชน์จากทั้งสองฝั่งจากการค้าขายนะครับ นี่คือชาติที่สองนะครับ ซาอุดิอาระเบียนะที่เดินนะเรียกว่าตามรอยอินเดียเลย อีกชาติหนึ่งที่มองเห็นนะครับก็คืออียิปต์ อียิปต์นี่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับทางด้านตะวันตกนะสหรัฐแล้วก็ทางตะวันออกเลยนะครับ จีนกับรัสเซียด้วยนะครับ ทั้งซาอุดิอาระเบียแล้วก็อียิปต์นะครับ ต่างก็เพิ่งจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับกับกลุ่ม บริกส์ นะครับ ซึ่งจะมีผลในวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะแต่ว่าอีกหลายชาติที่อยู่ในยุโรปนะครับ อย่างฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยอยากจะทำแบบนี้บ้างนะ แต่ยังเนียนไม่พอนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ